สำหรับผึ้งแค่เนียนใสยังไม่พอ ต้องระงับกลิ่นตัวและที่สำคัญต้องไม่มีหนังไก่ อ่อนโยนด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ เพิ่มความเรียบเนียนและชุ่มชื้น ฟื้นฟูให้กระจ่างใส ไม่เหนียวไม่มีแอลกอฮอล์ ใช้ดีราคาเบาๆ งบหลักร้อยคุณภาพหลักล้านค่ะ นี่เลยโรลออน Chaisiri สูตรแคร์บลู โรลออนสำหรับผิวแพ้ง่าย ไม่ทิ้งคราบติดเสื้อและที่สำคัญ ลดเหงื่อ สี่สิบแปด ชั่วโมง แค่ทารอบเดียวอยู่ได้ทั้งวัน ของดีต้องบอกต่อ สำหรับใครที่มีปัญหานะคะ รักแร้ดำ ไม่เนียนใส ไม่ขาวและกลิ่นตัวแรงนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ เอาอยู่ค่ะ กลิ่นหอมละมุนแป้งเด็กค่ะ
ลองสิคะ แล้วคุณจะมั่นใจในใต้วงแขนของคุณ